สวัสดีจ้า วันนี้พามาเดิน เล่นรอบๆหมู่บ้านที่อยู่นะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่สวน สวนจะอยู่อีกฟากถนนหนึ่ง ดูบ้าน ดูบ้านแถวนี้เขาน่าอยู่มากเลย สวน มีหน้าบ้าน ต้นไม้ วันนี้หมอกลงเยอะมากเลย วันนี้เป็นวันแรกที่เปลี่ยนเวลานะ เปลี่ยนเวลา ช้ากว่า ปกติตอนนี้มัน แปดโมงใช่ไหม ถ้าปกติ ตอนปกติตอนนี้มันจะเก้าโมงแล้ว แต่ตอนนี้แปดโมงก็ช้าไปหนึ่งชั่วโมงไหม <laughs> งง <laughs> บ้านหลังนี้สวยมากเลย นี่มันมีดอกไอ้นี่หอมมากเลยนะ เขาเรียกดอกอะไรนะ ดอก ดอก เนี่ยดอกไอ้เนี่ย มองเห็นกันไหม โอ้มืดมองไม่เห็น ดอกไอ้ ดอกชบาหรือดอก ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอ่ะ แต่หอมมากเลยนะ เวลามันร่วงอ่ะ เดินพาชมรอบๆหมู่บ้าน รอบหมู่บ้านที่อยู่ นี่เดินไปสุดถนนนี้ก็จะเป็น จะเป็นสวนที่ลงคลิปวิดีโอไว้เมื่อสองวันที่แล้ว อันนี้เป็นทางไป ทางเดินไปสวน แพทจะไปออกกำลังกายทุกวัน วันละหนึ่งชั่วโมง ตอนเช้าส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็ ก็แบบนี้แหละ กิจวัตรประจำวัน คือมาออกกำลังกายก่อน หนึ่งชั่วโมง แล้วก็กลับไป ทำงานบ้าน ทำโน่นทำนี่ วันนี้จะออกไปช้อปปิ้งหน่อย อยากกิน อยากกิน ตำสายบัวกุ้งสดอะ กุ้งแช่น้ำปลาอะไรประมาณนั้นอะ ดู สายสั่นไหม ใช้ไม่มีที่ เซลฟี่สติ๊ก ใช้มือเอา ใช้มือถือโทรศัพท์ ดูบ้าน ใช้มือถือโทรศัพท์ สั่งมาแล้วยังไม่ได้ สวยไหมบ้านแถวนี้ น่าอยู่นะ เงียบมาก เขาไปทำงานกันหมด เช้า ดู พาเดินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงถนนน่ะนะ เออ แพทชอบสนามหญ้าหน้าบ้านอย่างนี้จังเลย เขียวๆเนี่ย อากาศดีมาก กินข้าวมาหน่อยแล้ว หิว ทนไม่ไหว ที่แรกว่าจะไม่กินนะ ตอนมาออกกำลังกาย ไม่กินอะไรดีๆที่สุด โอ้จะไม่ไหวมา หิวมากเลย กินไปสองสามคำ เออ ค่อยยังชั่ว โอเค กินนิดเดียว อากาศที่นี่เย็นมาก กินอะไรนิดอะไรหน่อย น้ำหนักก็ขึ้น ถ้าไม่ออกกำลังกายนะ น้ำหนักขึ้นพรวดพรวดพรวดเลย ต้องออกกำลังกาย แพทเคยน้ำหนักมาอยู่นี่น้ำหนักขึ้นเป็นยี่สิบ ขึ้นมายี่สิบกิโลอ่ะ เกือบยี่สิบกิโล ตอนมาใหม่ๆ คิดเป็นพาวนะ ร้อยสามช่าง ร้อยสามสิบพาว ร้อยสามสิบพาว ผ่านไปสามสี่ปี สามปีไม่ได้หยุดออกกำลังกายไปสามปี น้ำหนักขึ้นมายี่สิบห้าพาว โอ้ my god ตอนนี้ลง ตอนนี้พยายามลด พยายามลด กิน กินอาหารมื้อเดียว เช้านิดหน่อย กลางวันนิดนึง ตอนเย็นก็ไม่กิน พยายามงด อันนี้รถที่มันเป็นรถบ้านนะ รถเนี่ย เขาเรียกรถอะไรนะ นึกชื่อไม่ออกแล้ว คือที่มันเป็นบ้านนะ มีบ้านนอนได้อยู่ข้างใน เนี่ย คันเนี้ย เนี่ย มาใกล้จะถึงละ นู่นก็แยกไปได้อีก ซอยหนึ่ง เข้าไปในหมู่บ้านอีก นี่เราไม่ไป นี่ถนนใหญ่อยู่ทางนี้ นู่นถนนใหญ่ นี่เราจะไปถนนใหญ่ เดินไปถนนใหญ่ จะเดินไปถนนใหญ่กัน เดินตรงนี้นอนรถวิ่งได้ยินเสียงรถไหม รถวิ่งอะเจอถนนละ จะมีรถเยอะไหม เดี๋ยวเราจะวิ่งข้ามถนนตรงนี้แหละ แต่เขาก็มีที่ข้ามให้นะ แต่เดินไปไกล แต่เราข้ามตอนไม่มีรถไม่เป็นไรหรอก เพราะรถที่นี่ รถตรงนี้น้อย รถไม่เยอะข้ามได้ แต่ถ้ารถเยอะๆเราก็ต้องข้าม เดินไปข้ามในจุดที่เขาให้ข้ามนะ แต่นี่รถไม่มี ไม่ค่อยจะมีรถ ดู ถึงละตรงนู้นเห็นไหมสวนนู่นน่ะเห็นไหม เห็นไหมนู่นน่ะเขียวๆสวนที่ถ่ายลงคลิปไปเมื่อสองวันที่แล้ว อันนี้ถนนเห็นไหมถนนไม่มีรถเลยเห็นไหม ไม่มีรถอ่ะเดี๋ยวดูวิวก่อนนู่นฝั่งนู้นไอ้นู้นไปทาง ขับไปทางนู้นไปทาง freeway ไปมอไปอะไรได้หมด ขึ้น freeway ไป อืมเห็นไหม มีรถไหม อันนี้ไม่มีไม่มีเราข้ามนะ ไม่มีเราข้ามเห็นไหมไม่มีรถ แล้วก็เดินข้ามได้ รถไม่เยอะโอ้รองเท้ากัดหรือเปล่าเจ็บอะเดิน นี่เราก็ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีรถอยู่ มานู่นหนึ่งคันนู่น มาเล็กๆนู่นคัน จอดไหมเขาต้องจอดติดไฟแดงแน่เลยนี่เขาไม่จอด ไม่เป็นไรเดี๋ยวจอดติดไฟแดง จอดติดไฟแดงแล้วก็ไปเห็นไหมมันมีไฟเขียวไฟแดงอยู่ตรงนั้น ก็ไม่มีรถแล้วก็ข้ามมา ข้ามมาแล้วก็ไปเจอ park นี่ ก็เดินไปที่สวน มีคนเดินผ่าน กดตั้งกล้องต่ำหน่อย สวนโน่นไปที่สวนนะที่ park อากาศดีเห็นไหมไอ้แพทถ่ายให้ดู สวนที่มาเดินออกกำลังกาย สวนที่มาเดินออกกำลังกายโอ้โอเค เดี๋ยวแพทจบคลิปแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าในสวนนี่เคยถ่ายไปให้ดูแล้ว ลงคลิปไปเมื่อสองวันที่แล้ว โอเค เดี๋ยวแพทไปออกกำลังกายก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ